สวัสดีค่ะ ฉันชื่อดาว ฉันอายุ ยี่สิบห้า ปี ฉันอยากจะมาเล่าเรื่องของตัวเองให้เพื่อนๆได้ฟังกัน เรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อหกเดือนก่อน ฉันกำลังยืนล่ำลากับสามีหนุ่มรุ่นใหญ่ สามีของฉัน เขาอายุมากกว่าฉัน ยี่สิบ ปีค่ะ พี่เขาเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง ซึ่งนานๆทีพี่เขาจะกลับบ้านมาหาฉัน ในแต่ละครั้ง สามีของฉัน เขาจะกลับมาพักอยู่ที่บ้านประมาณหนึ่งอาทิตย์ และตัวของฉันเองทำงานประจำค่ะ หยุดทุกวันอาทิตย์เหมือนกัน ในระหว่างที่สามีกลับมาครั้งนั้น ฉันกับสามีจะทำเรื่องแบบนั้นทุกคืนค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ว่าสามีของฉัน พี่เขาเป็นหนุ่มรุ่นใหญ่ เรื่องแบบนั้นย่อมไม่ได้ดั่งใจฉันเป็นธรรมดา จริงๆแล้ว ตัวของฉันเองมีความต้องการ เรื่องแบบนั้นค่อนข้างมากนะคะ ฉันชอบอะไรที่แปลกใหม่อยู่เสมอๆ และมาถึงวันที่เขาต้องกลับไปยังแคมป์ที่ต่างจังหวัด เราสองคนก็ได้ยืนล่ำลากันด้วยความที่ต้องจากกันค่ะ อีกตั้งหลายวันกว่าพี่เขาจะกลับมา เมื่อฉันกลับมาทำงาน เพื่อนๆในที่ทำงานต่างพากันมานั่งลุมล้อม เพื่อถามไถ่อยากรู้ อยากเห็นเรื่องของฉันกับสามีแก่ พวกเราถือว่าเป็นเรื่องธรรมดามากๆค่ะ ถือว่าเม้าท์มอยและแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน และตัวของฉันเองก็ชอบเล่าเรื่องแบบนั้นให้เพื่อนๆและน้องๆได้ฟัง รุ่นน้องต่างพากันชอบใจใหญ่ เวลาที่ฟังฉันเล่า พี่ดาว พี่ดาว สามีของพี่กลับแล้วใช่ไหม กลับไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะจ้ะ เป็นยังไงบ้างคะ แฟนพี่มารอบนี้ เผ็ดไหม ความสอดรู้สอดเห็นของเพื่อนๆ เริ่มจ้องมองมาที่ฉัน ด้วยความตั้งอกตั้งใจฟังในสิ่งที่ฉันจะเล่า พวกเธอนี่ก็นะ สามีของพี่เขาแก่แล้ว เรื่องแบบนั้นละหรอ อย่าให้พี่ต้องพูดเลย ยังไม่ทันจะเริ่มก็เสียอารมณ์แล้ว พี่ก็ทำไปอย่างนั้นอย่างนั้นแหละ เอาใจเขา เพราะเขาเป็นคนหาเงินให้พี่ใช้ ใจจริงของพี่อะเหรอ อยากจะหาใหม่ใจจะขาด ฉันและเพื่อนนั่งมอยกันจนสนุกปาก จนมีผู้หญิงมาดทอมเดินตรงเข้ามาหา พอฉันเห็นเขาเท่านั้นล่ะค่ะ ฉันก็ถึงกับออกอาการทันที ทอมคนนั้นเขากำลังสั่งงานนกเด็กรุ่นน้องที่นั่งอยู่โต๊ะข้างๆ พอเขาสั่งงานเสร็จ เขาก็เดินกลับไปภายในออฟฟิศของเขา และฉันเองก็ขยับเก้าอี้เข้าไปใกล้ๆยายนก ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ ท่าทีของฉันอยากรู้อยากเห็นเอามากๆ เออพี่ดาว มาก็ดีแล้ว หนูลืมไปเลย ว่าตอนที่พี่ลางานตอนสามีพี่มาน่ะ มีหัวหน้าคนใหม่มาพอดี พี่เขาชื่อแอมนะ เท่ไหม แหมแกก็ เออนี่ แกหุบปากไปเลยนะ แกห้ามไปพูดให้ใครได้ยินว่าพี่มีสามีแล้ว เข้าใจไหม ก็ได้ก็ได้พี่ พูดแค่นี้ทำเป็นโกรธ ไปไปแยกย้ายไปทำงาน สักพัก ทอมคนที่ว่าเขาก็เดินออกมาอีกครั้ง คราวนี้ดูเหมือนจะไม่ธรรมดาเลยนะคะ พี่เขาแอบส่งสายตา มองมาที่ฉัน ดูท่าทางไม่เบาเลยนะคะ เห็นมาดเท่แบบนั้น ดูท่าทางจะเผ็ดไม่เบาเลยค่ะ ฉันแอบคิดในใจอยู่คนเดียว จนวันหยุดของพวกเรามาถึง เพื่อนๆในออฟฟิศต่างพากันนัดปาร์ตี้ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ซึ่งวันนั้นฉันเองไม่ค่อยสบายสักเท่าไหร่ ใจหนึ่งก็อยากไป อีกใจก็รู้ตัวเองว่าไม่ไหว และไหนจะยายนกที่คอยคะยั้นคะยอให้ฉันไปเป็นเพื่อนอีก และสุดท้ายฉันก็ต้องตอบตกลงค่ะ และฉันก็ได้ขอติดรถไปกับยายนกเพื่อนรุ่นน้อง พอไปถึงร้านอาหารที่นัดกัน เพื่อนๆบางคนก็พากันมาถึงก่อนหน้านั้นแล้ว จะเหลือก็แต่พี่ทอมคนนั้นค่ะ ที่ยังคงมาไม่ถึง ฉันกับยายนกพากันนั่งดื่มสักพัก พี่ทอมคนนั้นเขาก็เดินเข้าร้านมา โอ้ my god คือแบบว่า พี่เขาดูดีและหล่อมากๆค่ะทุกคน พี่เขาดูดีและหล่อกว่าผู้ชายจริงๆด้วยซ้ำ เมื่อพี่เขาเดินเข้ามาในร้าน พี่เขาก็เดินมานั่งติดกับฉัน เอาละสิ บ้าไปแล้ว เราคงแพ้ทางสาวหล่อซะด้วยสิ กลิ่นน้ำหอมของพี่เขาหอมมากๆค่ะ พี่ดาว พี่ดาว พี่เก็บอาการหน่อยสิ อะไรของแก ฉันไม่ได้คิดอะไรซะหน่อย ไม่ต้องมาโกหก ฉันรู้จักพี่ดีกว่าใคร จ้ายายอับดุล จากนั้นพี่ทอมเขาก็ได้เดินออกมาจากห้องน้ำค่ะ และเดินกลับมานั่งติดกับฉันเหมือนเดิม พี่เขาถามฉันอยู่สองสามคำ ฉันยกแก้วไปด้วย ตอบไปด้วย ด้วยความแก้เขินค่ะ จนเวลาล่วงเลยผ่านไป เกือบจะห้าทุ่ม ทุกคนดื่มกินกันจนได้ที่ บางคนก็ทยอยกลับ ส่วนยายนกก็ได้โทรให้แฟนมารับกลับ เพราะนางเมาแล้วขับรถกลับเองไม่ไหว ส่วนฉันคืนนี้ พี่ทอมเขาขออาสาไปส่งฉันเอง จะให้ปฏิเสธได้ยังไงกันล่ะคะ เหยื่อมาถึงที่แล้ว จากนั้นฉันและพี่เขาก็พากันนั่งรถออกไปด้วยกัน ตลอดทาง พี่เขาถามฉันว่าไหวไหม ท่าทางเป็นห่วงเป็นใยฉันเหลือเกิน แต่สุดท้ายรถก็วิ่งไปไม่ถึงที่บ้าน แต่ไปลงเอยที่บ้านของพี่เขาแทน พี่เขาอายุสามสิบปี เพิ่งเลิกกับแฟนได้สองเดือน พี่เขาบอกกับฉันแบบนั้น เราคุยกันอยู่พักหนึ่ง จากนั้นพี่เขาก็เดินไปหยิบเครื่องดื่มมาให้ฉันดื่มต่อ พวกเราคุยกันอยู่นาน จนฉันกับพี่เขาเผลอทำเรื่องแบบนั้นกันจนได้ จากนั้นเราสองคนก็ทำเรื่องแบบนั้นกันอยู่บ่อยๆ พักหลังมานี้หนูก็เริ่มไปค้างที่บ้านของพี่เขา จนอาทิตย์ใกล้สามีของฉันจะกลับมา ฉันก็ได้โกหกพี่เขาว่าพ่อของฉันไม่สบาย และขอลางานไปดูพ่อที่ต่างจังหวัด ฉันกลัวมากๆค่ะ กลัวว่าพี่เขาจะรู้ ฉันขอพูดจากใจเลยนะคะ ว่าฉันแอบมีใจให้พี่เขาไปแล้วจนเต็มร้อย แต่ก็ติดที่ว่า แต่ก็ติดที่ว่ามีตาแก่ที่บ้าน แต่ฉันคงไม่สลัดทิ้งหรอกค่ะ เพราะตาแก่ที่บ้านยังมีประโยชน์กับฉันอยู่ พอฉันโกหกพี่เขาว่าต้องกลับไปดูแลพ่อสักสี่ห้าวัน พี่เขาก็อนุญาตให้ฉันไป ดูๆแล้ว พี่เขาก็ดูเป็นห่วงเป็นใยฉันเอามากๆเลยนะคะ พี่เขาคอยโทรถามถึงอาการของพ่อตลอดเวลา ทุกครั้งที่พี่เขาโทรมาหา ฉันก็ต้องแอบคุย กลัวตาแก่จับได้ ฉันแอบคบทั้งสองคนมาเกือบหกเดือนค่ะ จนเพื่อนๆที่ทำงานไม่มีใครกล้ายุ่งเรื่องของฉันเลย และมีอยู่ครั้งหนึ่งเกือบจะโดนรถไฟชนกัน เพราะฉันพลาดเอง แต่ดีนะคะ ที่ได้ยายนกรุ่นน้องที่ทำงานช่วยเป็นไม้กันหมาให้ ตอนนั้นสามีของฉันเขากลับมาจากแคมป์และมารอรับฉันที่หน้าบริษัท โดยไม่ได้โทรมาบอกค่ะ เขากะจะมาเซอร์ไพรส์ แต่ดีที่ยายนกออกมาซื้อกาแฟ ดันเห็นเข้าซะก่อน เลยรีบโทรศัพท์มาหาฉัน และตอนนั้นฉันกำลังนั่งคุยอยู่กับพี่เขาพอดี และพี่เขากำลังจะไปส่งฉันกลับบ้าน แต่โชคดีมากๆค่ะ ที่พี่เขาติดประชุมกระทันหัน เลยไม่ได้ไปส่งฉัน และวันนั้นฉันต้องนั่งรถกลับมาพร้อมกับสามีแก่ของฉัน ฉันอยากจะบอกว่าฉันไม่อยากทำผิดกับใครอีกแล้ว ฉันอยากเลิกกับสามีแก่ของฉัน แต่มันคงไม่ง่ายหรอกค่ะ สุดท้ายแล้วฉันก็เลือกเก็บเธอไว้ทั้งสองคน